Nice assist.
Your tower has been destroyed.
กูบอกแล้วอย่าพิมพ์ไอ้เหี้ยใจเย็นด้วงอีควายแพ้เพราะมึงอ่ะมึงแม่งมึงดูไว้นะเอาจริงๆโอมามปั่นทีก็รีเลือดนะเว้ย
Is under attack.
ฟอร์เรนก็รีเลือด
Destroyed.
แล้วของมึงเหมือนมึงลืมขึ้นแล้วอ่ะของมึงค้างอยู่งี้นานแล้วฟอร์เรนใจเย็นใจเย็นส้นตีนอะไรกูไม่อยากด่าคนเลยมึงก็ทำให้กูด่า เมดอ่ะจะเล่นก็ออกไปเลยเว้ยเล่นตัวคุยแล้วก็ต้องออกมึง รู้ไหม ทำไมกูจะต้องมาด่าต้องมาเฮียอะไรคนดูก็หาว่ากูหยาบคาย ไอ้เฮียที่หนึ่งเพื่อเฮียอะไรที่หนึ่งก็แพ้แพ้แพ้โคตรแม่งอยู่นั่นแหละ แบกควายเนี่ยแม่ง มึงก็คอนเก่า YouTube Tee CS ใครอีกอย่าให้กูรู้นะคนเดิมหรือเปล่า หูก็ไม่เปิดเสือกฉลาดไม่รู้เรื่อง ฉลาดไม่เข้าเรื่องไอ้ส้นตีนคือจริงๆอะแฟดจริงๆผมเล่นเพราะเงินเลยกูเล่นเพราะเงินเลยแต่จริงๆมันเล่นได้เว้ยถ้าเพื่อนแม่งดีกว่านี้ไอ้เชี่ยพระบิดาพาตึงมึงก็ไปติดตามเพจอื่นนะไอ้ควายมึงไม่ต้องมาเล่นกับกูแล้วมึงตึงอีกแล้วนะกูพยายามจะปลอบใจมึงตั้งแต่มึงเดินมั่วต้นเกมแล้วแหละไอ้เหี้ย ตัวมึงก็ตัวแบบกะโหลกอยู่แล้วเลียวม้านี่ก็เป็นตัวขยะตัวหนึ่งแต่ถ้าตึงอะเล่นได้นะแต่ถ้าไม่ตึงอย่าเล่นกูบอกเลยนะถ้าไม่ตึงอะอย่าเล่นเป็นตัวที่เล่นยากมากๆตัวหนึ่งเหมือนกันครับนะฮีโร่อะไรฮีโร่ส้นตีนทุกตัวให้กูนั่งพูดเปล่าแวนก็เป็นแวนอะไม่ใช่จบเกมแพ้แล้วกูมาด่านะเว้ยคือจริงๆอะถ้าสมมติมึงจะเล่นทรงเนี้ย มึงต้องเล่นให้เร็ว ทุกฮีโร่มันเล่นได้หมดแหละแต่มันต้องเข้าใจกันคือเราไม่เข้าใจกัน เราไม่เข้าใจกันไม่พอ เราไม่เข้าใจกันไม่พอพอไม่เข้าใจกันมึงเล่นกับคนไม่รู้จักอ่ะมึงอย่าหยิบฮีโร่ที่ส้นตีนเว้ยมึงหยิบมาคือต้นหมดเลยไอ้เหี้ยแวนน่ะเก่งต้นเกมแต่เล่นดีนะนี่ถือว่าเล่นดีเล่นดีเลยครับผมว่าเล่นดีแต่คุณเป็นแวนอ่ะพอคุณเป็น late game อ่ะคุณแม่ขยะแล้วคุณแม่ขยะแล้วแต่คุณเล่นดีนะคุณเล่นดีคุณเข้าใจใช่ไหมกูไม่ได้ด่ามึงนะมึงเล่นดีนะแต่ฮีโร่มึงแม่งส้นตีน late game ไงไอ้เหี้ยเรียวมานี่ก็ขยะแล้วเจอ stun ขนาดนี้ให้โคตรพ่อมึงเล่นเถอะโอมาเข้ามาทุบมึงไม่ได้แทงหรอกเอาจริง ulti มึง cancel มึงให้ GM แบบ GM ปรับมึง ulti แล้วมึงไม่สามารถ cancel ได้อะแค่นั้นน่าจะดีขึ้น พอเลน stun กันซีซี คลิกซี่ไม่ออกตัดเลือดอีเหี้ยบันไลเด้ เสือกฉลาดปิดหู ปัญญาอ่อนชิบหายเลยโอ้ยเหี้ย คืออะไร พี่นาเล่นดี